สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็เข้าครัวมาพร้อมกับแคร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราได้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะฟักแมวใช่ไหมอันนี้แคร์ได้มาจากแมคโคร เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากตั้งแต่ล้างผักเลยแล้วกันนะคะ <laughs> นี่เลยค่ะไปซื้อมา ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะคะ แต่ว่าก็จะพยายามทำพยายามเด็ดให้เหมือนเขาน่าจะเด็ดเป็นยอดยอดใบใบเปล่า ก็เอายอดๆมัน จริงๆมันก็ใช้
เดี๋ยวไปสระผมก่อนนะ
จ้ะ
เดี๋ยวจะไปเดิน
อาบน้ำเหรอ
ใช่เดี๋ยวจะไปเดิน
โอเคค่ะ อ่ะแล้วอ้วนเปิดน้ำทิ้งไว้เหรอ
ใช่เปิดสปริงเกอร์ไว้
โอเค สปริงเกอร์นะ สปริงเกอร์ ซื้อมาไม่เท่าไหร่เปิดสปริงเกอร์ เฮ้ยเขาเด็ดกันอย่างนี้ปะวะ น่าจะใช่แหละ มันก็ต้องเอายอดยอดมันนะเนาะ มันได้ตำลึงอะไรตำลึงอะไรอย่างเงี้ย มันได้น้อยจริงๆอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราข้ามขั้นตอนไปตอนที่มันเสร็จแล้วแล้วกันเนาะ นี่นะคะ แคก็ทำเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือแคจะแบ่งไว้สองมื้อเนาะ มันสามารถทานได้สองมื้อ มื้อเดียวก็คงจะไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเอาเข้าตู้เย็นก่อน นี่นะจ๊ะทุกคน เราก็จะใช้หมูสองร้อยนะคะ เหมือนเดิม หมูอันนี้จะเอามาสับนะคะ อ่ะสองร้อยเป๊กจ้า นี่ทุกคน อันนี้แค่ไปซื้อที่แมคโคร อันนี้ก็คือแบบว่าสี่สิบกว่าบาท เป็นกระเทียมปอกแล้วนะคะ มันก็ง่ายเนาะ แล้วก็ตัวนี้แค่ซื้อที่ตลาดก็จะเป็นพริกนะคะ เขาก็จะเลือกมาเด็ดมาให้เราอย่างดีเลย ตัวนี้ อันนี้แค่แนะนำทุกคนเลยนะว่าซื้อแบบนี้มาก็ได้ มันสำเร็จมันดีอ่ะ มันดีอยู่อย่างหนึ่งทุกคน มันไม่ต้องมาปอกไม่ต้องมาอะไร แล้วก็แช่เก็บตู้เย็นได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ กระเทียมนี่คือใช้เยอะมาก เป็นเป็นแบบว่าคนที่ชอบแบบทำกับข้าวแล้วก็แบบว่าใช้กระเทียมอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆ มันดีต่อสุขภาพนะคะสำหรับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวแค่ขอเอาเข้าตู้เย็นก่อนนะจ๊ะเลยก่อนอื่นเราต้องเตรียมพริกกระเทียมไว้ก่อน ตำพริกกับกระเทียมไว้ก่อนสำหรับพริกแค่ก็จะหั่นก่อน มันจะได้ตำง่ายๆนะคะง่ายๆ คือเป็นคนแพ้พริกนะ แต่ก็ต้องตำนะคะ ต้องทำก็ผู้ชายก็คือ เออ ได้หมดอะแม่ เออ ได้ละ ได้ละ ไม่ต้องแหวกมาก เพราะว่าเดี๋ยวเขาเผ็ด พอแล้วจ้ะ ต่อมาเป็นขั้นตอนจะสับหมูนะคะ เราก็จะหั่นก่อนนะทุกคน เพราะว่ามันจะได้สับง่ายๆ หมูนี่ก็คือต้องแบบไม่มีมันนะ เพราะว่าเขาแบบว่าเป็นคนที่เออออกกำลังกายใช่ไหมเราก็ต้องมาหั่นอย่างเงี้ย แล้วก็สับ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 ซื้อหมูสับตามท้องตลาดมาก็ไม่ได้ ขอเมาส์มอยหน่อยเถอะ แต่ก็ทำ แต่ก็ทำค่ะ ทำกับข้าวบางทีมันก็เหมือนแบบจะยากนะ แต่จริงๆเฮ้ยแป๊บเดียวง่ายอ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมนิดนึง อันนี้ก็คือสองร้อยนะคะ สับไปจนกว่าจะละเอียด ทุกคนดูเหงื่อดิฉัน วันนี้มันร้อนมาก ต้องโซ่ ไม่งั้นผู้ชายจะไม่มีข้าวกิน เราบ้านเราคือแบบว่าอย่างนี้เลยนะคะ ที่เราจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ ก็คือเราจะไม่น้ำมันหมูก็น้ำมันมะพร้าวสองอย่างนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ สักหนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อน นิดเดียว นิดเดียวค่ะ น้ำมันร้อนได้ที่หรือยัง ลดไฟดีกว่า แล้วก็นี่เลยค่ะ เอากระเทียมพริกที่เตรียมไว้ลงไป ใครจะไปทำตามได้หมดเลยนะ เพราะว่าสูตรนี้คืออร่อยมาก ไม่ต้องแบบว่าอะไรแล้ว นี่นะคะ แล้วก็ผัดผัดไป อุ้ยหอมนะ จริงทุกคนเหงื่อออกมาก เยอะมาก เสร็จแล้ว หมูสับลงไป ง่ายนิดเดียว ใครที่คิดจะทำกับข้าวให้แฟนเริ่มง่ายๆเลยค่ะ แค่คุณแบบลงมือทำก็พอนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำหน่อยเพราะว่าเราใส่แบบ น้ำมันน้อย โอ้พริกสุดยอด ใส่น้ำหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าเขาไอ้นี่มาก นี่เลยค่ะ ผัดไปผัดไปพอหมูสุก อ่ะเร่งไฟหน่อย อันนี้คือหมูสองร้อยอุ้ยน่ากิน เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปมาอวดนะ อันนี้ <coughs> โอ๊ย สุดยอด อ่ะเสร็จแล้ว เอาผักแมวใส่ค่ะ นี่นะคะ ผัก ฟักแมวอ๋อยอดฟักแมว เดี๋ยวหลีไฟนิดนึง แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นสูตรของแครเลย ใครจะทำตามทำได้เลยนะ น้ำปลาหนึ่งช้อน <coughs> ซอสหอยอีกหนึ่ง แค่นี้นะคะ แล้วก็น้ำตาล <coughs> น้ำตาลนิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆนะ นิดหน่อยจริงๆ อันนี้ไม่ใส่เยอะ แล้วก็รสดี รสดีต้องขูดเอาเนี่ย รสดีนิดหน่อย นิดหน่อยแบบนิดหน่อยจริงๆนะ อันนี้นะคะ อันนี้ อ่ะ หรี่ไฟได้ เอ้ย เพิ่มไฟได้ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ฝาเขียวนิดหน่อย เนี่ย ไม่กี่หยดเอง จริง แค่นี้จบเลยค่ะ จบแล้ว อร่อย แล้วก็ผัดผัด <coughs> โอ๊ย แค่นี้จบแล้ว นี่นะคะ มันเป็นสูตรแบบตายตัวของแคร์ เพราะว่าแคร์แบบจะชิมอะไรไม่ได้ แคร์ก็จะผัดอย่างเงี้ย ทุกของแคร์ทุกครั้ง สูตรเดิม ไม่ว่าจะเป็นผัดผักผัดกะเพราผัดอะไรก็ช่าง ก็จะเป็นสูตรนี้ อุ้ยน่ากินมากทุกคน เดี๋ยวจะเอากล้องมาให้ทุกคนดู <coughs> โอ๊ยโอ๊ยทุกคนมาน่ากินมาก <coughs> โอ๊ยคนดูหน้าแคร์ <coughs> เพื่อผู้ชาย ดูเหงื่อ ดูเหงื่อ <coughs> ไม่ไหว จ้า ใส่จานพร้อมเสิร์ฟยั่วๆจ้า เดี๋ยวเราจะมาทำไข่ดาวให้คุณผู้ชายอีกนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้ทำการทอดไข่ดาวเยิ้มๆให้เขาอีกหนึ่ง โอ้โห กินคู่กับผัด ผัดฟักแมวค่ะ ผัดฟักแมวนะจ๊ะ โอ้ย ฟินสุด เดี๋ยวมาดูว่าปฏิกิริยาคุณผู้ชายจะเป็นยังไงนะจ๊ะ เอาค้าง นี่นะคะ อืม ลุ้นมากเลยอะ <laughs> ว่าง
อะไร
เธอแกล้งเธอหรือเปล่าเนี่ย
อะไรเนี่ยอะไรก็ได้
<laughs> เธออย่าแกล้ง ไง อืม เป็นไง หันหน้ามาบอกสิ
อร่อยอร่อย เอาเลยครับเลย
กวน ก็รสชาติเดิมนั่นแหละ
อร่อยอร่อย
อร่อยจริงป่ะ
จริงจริง
โอเค